พระคาถาหนุมานนำทัพของหลวงพ่อกวย ให้ภาวนาพระคาถาหนุมานนำทัพสามจบก่อนที่จะออกเดินทาง แล้วเอามือซ้ายลูบบ่าขวานึกในใจของตนเองว่า หนุมานอยู่ประจำที่บ่าขวาของเราเป็นประจำจงคุ้มครองป้องกันภัยให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วภาวนาพระคาถาว่า นะโมพุทธายะ นะมัตติตวารังหนุมานังอะระหังกันโต นะโมพุทธายะวิงวังกันหะกันโต ยะธาพุทโม นะหะทับหน้านุบทับขวามาทับซ้ายนะทับหลังตังเมสะทิโกมังสุเรโสอปะนาปะสุสุปิอะทะสิติปุวิเสเวสะโกกะโค นะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะมัตติตวารังหนุมานังอะระหังกันโต นะโมพุทธายะวิงวังกันหะกันโต ยะธาพุทโม นะหะทับหน้านุบทับขวามาทับซ้ายนะทับหลังตังเมสะทิโกมังสุเรโสอปะนาปะสุสุปิอะทะสิติปุวิเสเวสะโกกะโค นะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะมัตติตวารังหนุมานังอะระหังกันโต นะโมพุทธายะวิงวังกันหะกันโต ยะธาพุทโม นะหะทับหน้านุบทับขวามาทับซ้ายนะทับหลังตังเมสะทิโกมังสุเรโสอปะนาปะสุสุปิอะทะสิติปุวิเสเวสะโกกะโค นะมามิหัง